สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนสายคริปโตทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยนะครับช่องที่จะพาเพื่อนๆไปอัปเดตข่าวสารในวงการคริปโตอย่างเจาะลึกเข้าใจง่ายนะและไม่พลาดทุกความ เคลื่อนเคลื่อนไหวนะครับจากทั้งฝั่งสหรัฐและทั่วโลกนะ วันนี้เรามีข่าวใหญ่มาเต็มนะครับ ธนาคารยักษ์ใหญ่ทั่วโลกบุก ตลาดคริปโตสหรัฐนะหรือแม้แต่ XRP Future นั้นเนี่ยถูก list บน Coinbase นะครับเกาหลีใต้เดินหน้ากฎหมาย Stablecoin นะและตัว Circle นั้นเนี่ยกำลังจะแซง Tether หรือเปล่านะวันนี้มาร่วมติดตามไปด้วยกันเลยนะครับก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะครับ วันนี้เองนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างเขียวสดใสนะสำหรับตลาดคริปโตนะพี่อย่างตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ยขึ้นไปที่ระดับประมาณสัก แปดหมื่นแปดพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะเดี๋ยวเราฟังข่าวจบแล้วเนี่ยเราลองมาดูการเคลื่อนตัวกราฟราคา Bitcoin แล้วก็ตัวคริปโตตัวอื่นๆกันบ้างนะครับ สำหรับข่าวแรกนั้นเนี่ยตัวทาง Deutsche Bank นะและทาง Standard Chartered Bank นะครับก็มีการประกาศชัดเจนนะเตรียมขยายบริการคริปโตในสหรัฐอเมริกาเต็มสูบนะเรียกได้ว่าเป็นเกมแบบแย่งชิงพื้นที่ในตลาดการเงินยุคใหม่นะครับ เรียกว่าใครช้านั้นเนี่ยก็ตกรถแน่นอนนะเพราะบล็อกเชนและคริปโตเนี่ยไม่ได้เป็นแค่กระแสนะครับอีกต่อไปแล้วนะแต่มันคือรากฐานใหม่ของเศรษฐกิจโลกที่ทุกองค์กรต้องรีบปรับตัวให้ทันนะเห็นได้ชัดจากการที่ธนาคารทั่วโลกเนี่ยเริ่มจับมือกับ Exchange ใหญ่ๆนะและเริ่มลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานคริปโตกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นั้นเนี่ยจะไม่ให้ bullish ได้ไงนะจะให้ไม่ให้มองขึ้นได้ยังไงนะครับมองในภาพใหญ่นะตอนนี้นะครับ และก็มีข่าวออกมานะบริษัทคริปโตนั้นเนี่ยมีการยื่นขออนุญาตธนาคารนะไม่ว่าจะเป็นทาง เอ่อ Coinbase นะครับ Circle BitGo นะ Paxos นะครับกำลังยื่นขอแบงก์ charter นะใน สหรัฐอเมริกานะครับนี่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเกมครั้งใหญ่นะเพราะหมายถึงว่า เราบริษัทคริปโตนั้นเนี่ยจะกลายเป็นผู้ให้บริการทางการเงินแบบเต็มรูปแบบนะเทียบชั้นธนาคารได้เลยนะครับและสิ่งนั้นคือสิ่งที่ธนาคาร ดั้งเดิมมันเนี่ยกลัวนะครับไม่ก็ไม่แปลกใจนะที่บิ๊กแบงก์ใหญ่อย่าง เจ พี Morgan นั้นเนี่ย ถึงได้วิ่งล็อบบี้ให้รัฐบาลสกัดดาวรุ่งกลุ่มนี้มาโดยตลอดหลายปีนะครับแต่วันนี้คริปโตเปลี่ยนไปนะก็ได้โอกาสทองนะฝ่ายกฎหมายโดยเฉพาะภายใต้แกนนำทรัมป์นั้นเนี่ยก็จะเริ่มผ่อนคลายและเปิดทางให้เกิดการแข่งขันที่แท้จริงมากขึ้นด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็มีข่าวนะครับออกมาจากสื่อ บาลอนนะครับสื่อการเงินชั้นนำของโลกนะรายงานนะว่า อาร์ ไอ เอ หรือที่ปรึกษาทางการเงินส่วนบุคคลในสหรัฐอเมริกาเริ่มเสนอให้ลูกค้าลงทุนในคริปโตมากขึ้นนะนี่เป็นครั้งแรกนะที่ Wall Street เริ่มเปิดใจไม่มองว่าคริปโตเป็นสินทรัพย์สีเทาอีกต่อไปนะครับ และจุดเปลี่ยนสำคัญคือการที่ อี ที เอฟ Bitcoin ได้รับการอนุมัติอนุมัตินะในยุค ของ โดนัลด์ทรัมป์นะพร้อมกับแนวโน้มเชิงบวกของประธาน SEC คนใหม่นะครับและความชัดเจนทางกฎหมายนะ และก็ยังมีข่าวนะครับตัว XRP Future เปิดตัวบน Coinbase นะครับซึ่งในที่สุดนั้นเนี่ย Coinbase ได้ list Future สำหรับ XRP แล้วนะซึ่งเป็นการยืนยันว่า XRP ได้รับการยอมรับจากตลาดอนุพันธ์สหรัฐอย่างเป็นทางการนี่ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์เชิงเทคนิคนะครับแต่เป็นก้าวสำคัญทางยุทธศาสตร์นะที่สะท้อนถึงความพร้อมของ XRP ในการเป็นสินทรัพย์สำหรับนักลงทุนสถาบันนะครับ และเป็นหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญของ SEC สำหรับการพิจารณาอนุมัติ Spot อี ที เอฟ ในอนาคตด้วยนะ อย่างที่เราเห็นนะที่ผ่านมาตัว Bitcoin และ Ethereum อี ที เอฟ ที่เป็น Spot นั้นเนี่ยต้องมี Future Market ที่โปร่งใสและมีปริมาณการซื้อขายที่น่าเชื่อถือก่อนนะถึงจะได้รับไฟเขียวในการอนุมัติ อี ที เอฟ และตอนนี้เนี่ย XRP ก็กำลังเดินตามเส้นทางเดียวกัน นะครับ Future Market บน Coinbase นั้นเนี่ยจะทำให้เกิด ข้อมูลราคาที่ชัดเจนนะลดความเสี่ยงด้านความผันผวนนะครับและเปิดโอกาสให้สถาบันต่างๆเนี่ยสามารถป้องกันความเสี่ยงหรือ hedge นะจากการถือ XRP ได้ด้วยเช่นกันนะครับ นอกจากนี้เนี่ยการที่ Coinbase ซึ่งเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้น NASDAQ และอยู่ภายใต้การกำกับของหน่วยงานสหรัฐกล้าที่จะ list XRP Future ก็ยิ่งเป็นการส่งสัญญาณบวกนะว่าปัญหาทางกฎหมายที่ XRP เคยเผชิญในอดีตกำลังคลี่คลายและถูกตีความอย่างชัดเจนขึ้นแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะว่า ก็มีถึงเกินเข้าใจว่าเกินสิบนะครับคำร้อง อี ที เอฟ ที่อยู่ในกระบวนการพิจารณาของ SEC นะหลายคำร้องหลายคำร้องขอนะเกี่ยวกับตัว XRP เอ่อ อี ที เอฟ นะครับซึ่งการที่ XRP มี Future แล้วก็เท่ากับว่าเป็นไปได้นะครับว่า ได้ผ่านอีกด่าน ใหญ่ไปเรียบร้อยนะเพิ่มโอกาสในการได้รับอนุมัติในอนาคตอันใกล้ด้วยนะครับและนั่นก็อาจเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของตลาด XRP เลยทีเดียวนะครับ และหาก XRP อี ที เอฟ เอ่อ จริงมีได้รับอนุมัติจริงๆนั่นเนี่ยนั่นหมายความว่าเงินทุนจากสถาบันใหญ่ๆนะก็อาจจะหลั่งไหลเข้ามานะครับซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อราคาและสภาพคล่องในระยะยาวด้วยนะครับ นั่นก็เป็นข้อมูลในเรื่องของการเปิดตัวนะครับตัว อี ที เอฟ Future นะของตัว XRP นะครับ และพออาคินนั้นพออาคินนะครับก็รับตำแหน่งประธาน SEC คนใหม่นะซึ่งนี่ก็เป็นอีกข่าวใหญ่ของวันนี้ด้วยนะพออาคินนั้นเนี่ยได้รับการแต่งตั้งเป็นประธาน SEC อย่างเป็นทางการนะครับและนับเป็นผู้บริหารที่สนับสนุนคริปโตอย่างเปิดเผยคนแรกในตำแหน่งนี้นะครับหลังจากที่ Crypto Mom นะหรือว่าเฮสเตอร์พรามนั้นเนี่ยพยายามผลักดัน ความชัดเจนเรื่องกฎหมายมาหลายปีนะแต่ก็ไม่คืบหน้านะตอนนี้ก็ถึงเวลาของการเปลี่ยนผ่านยุคใหม่นะครับ เราอาจได้เห็นการคลอดกฎหมายสำคัญนะเกี่ยวกับ Stablecoin เอ็น เอฟ ที นะครับหรือแม้แต่โทเค็นอื่นๆในเร็วๆนี้ด้วยนะ เอ่อมามองดูกันที่ทาง Circle นะครับ เจ้าของเหรียญ Stablecoin ยู เอส ดี ซี นะครับก็ไม่รอช้านะเปิดตัวระบบ Payment นะครับ and เอ่อ Remind Remittance Network นะครับที่ใช้ ยู เอส ดี ซี เป็นแกนหลักจากสำนักงานใหญ่ในตึก One World Trade Center ในใจกลางนิวยอร์กนะครับ เป้าหมายใหญ่นั้นเนี่ยคือทำให้การชำระเงินข้ามประเทศด้วย Stablecoin เป็นเรื่องง่าย รวดเร็วและปลอดภัยนะแถมยังถูกกฎหมายในสหรัฐอเมริกาด้วยนะ ก็ถือเป็นหมากรุกที่เดินได้ถูกช่องสุดๆนะเพราะคู่แข่งไม่ว่าจะเป็น PayPal Tether หรือแม้แต่ Ripple เองนั้นเนี่ยก็เริ่มขยับเข้ามาแข่งขันในตลาดนี้เช่นกันแล้วนะครับ แต่แม้ Tether จะยังคงเป็นเจ้าของตลาด Stablecoin ด้วยมูลค่าประมาณสัก ร้อยสี่สิบห้า billion นะครับ แต่ก็เรียกว่า Circle นั้นเนี่ยกำลังไล่จี้มาติดๆนะด้วยยอด ยู เอส ดี ซี ที่โตถึงประมาณ สามสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ในขณะที่ Tether นั้นเนี่ยโตเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ก็นี่แสดงถึงความเชื่อมั่นจากนักลงทุนสถาบันที่เลือก Circle มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ และอย่าลืมว่า Circle กำลังจะ ไอ พี โอ เร็วๆนี้ด้วยนะ สงคราม Stablecoin เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ และอนาคตผู้ชนะอาจจะไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะครับ นอกจากสหรัฐอเมริกาแล้วนั้นเนี่ยเกาหลีใต้นะเดินหน้ากฎหมาย Stablecoin นะครับ เกาหลีใต้แสดงจุดยืนชัดนะธนาคารกลางของประเทศประกาศเข้าร่วมพัฒนากฎหมาย Stablecoin อย่างจริงจัง และพร้อมร่วมมือกับภาคเอกชนนะครับ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่า Central Bank ต่างๆทั่วโลกเริ่มเปิดใจและยอมรับว่า Stablecoin เป็นส่วนหนึ่งของระบบการเงินแห่งอนาคต และหากพวกเขาอยากคุมเกมก็ต้องอยู่ในเกมนะ ไม่ใช่ มองอยู่ข้างสนาม sideline อย่างเดียวนะครับ โอเคนะก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ สรุปแล้วเนี่ยตลาดคริปโตวันนี้ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะ ธนาคารเริ่มขยับนะ บริษัทคริปโตก็เริ่มได้รับใบอนุญาตนะ นักลงทุนสถาบันเริ่มเชื่อมั่นมากขึ้นนะครับ และหน่วยงานรัฐนั้นเนี่ยหน่วยงานรัฐนั้นเนี่ยก็เริ่มเปิดใจมากขึ้นด้วยนะครับ ในส่วนของราคา Bitcoin นะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ย ดูเหมือนจะ ราคานะครับวันนี้ตอนวันที่สองเดือนเมษายนนะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยราคาอยู่เหนือเส้น สองร้อย Daily Moving Average ขึ้นไปได้แล้วนะ หลังจากเกิด Death Cross ขึ้นในช่วงวันที่เจ็ดเดือนเมษายนนะครับ ต้องลุ้นกันว่า จะทะลุขึ้นไปเลยไหมหรือว่าจะโดนแรงกดออกมานะครับ เหมือนที่เคยเกิดขึ้นนะในช่วงเดือนมีนาเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่นะเกิด Death Cross เกิดขึ้นนะ หลังจากนั้นก็ย่อตัวต่ำลงมานะทะลุขึ้นไปอยู่เหนือเส้น สองร้อย Daily Moving Average ประมาณสัก สองสาม วันนะครับ หลังจากนั้นโดนทุบกลับลงมาอีกทีหนึ่งนะครับทำ Double Bottom นะ สัญญาณ Double Bottom แบบนี้เนี่ยก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่ที่เป็นแรงส่งขึ้นไปหลังจากนั้นตัว Bitcoin ก็วิ่งขึ้นไปนะครับใช้ความพยายามตอนนั้นหลังจากเกิด Death Cross อยู่ สองสาม ครั้งเหมือนกันนะ ก่อนที่จะทะลุขึ้นไปได้จริงๆนะครับ ซึ่งก็หลังจากเกิด Death Cross วันที่ เก้า เดือนสิงหาคมนะ ก็ทะลุขึ้นไปแนวต้านจริงๆเนี่ยก็คือเกิดขึ้นประมาณสักเดือนตุลาคมประมาณอีกหนึ่งเดือนนะครับ ถึงทะลุขึ้นไปได้นะครับ ครั้งนี้ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นทำซ้ำนะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงนี้หรือเปล่านะสำหรับตัว Bitcoin นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ส่วนเหรียญอื่นๆนะ Ethereum ก็ยังลำมวยนะอยู่ที่ประมาณสักพันหกอยู่นะครับยังไม่ไปไหนนะสำหรับตัว Ethereum อยู่ที่แนวรับตรงนี้อยู่นะครับ ส่วนตัวเหรียญอื่นๆนะอย่างไอตัว XRP นะครับ ที่เพิ่งมีข่าวว่า Coinbase เพิ่งจะ list ตัว Future Spot อ่า Future อี ที เอฟ XRP นะครับบน Coinbase ราคาก็ยังอยู่ที่แนวรับที่ประมาณสักสองเหรียญนะอยู่เหนือสองเหรียญอยู่นะครับ XRP เทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นั้นเนี่ย ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาทำผลงานได้ยังไม่ค่อยดีนะเท่ากับตัว Bitcoin นะ แต่ก็เทียบกับ Ethereum นั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีกว่าตัว Ethereum อยู่นะยังอยู่เหนือเส้น ห้าสิบ Daily Moving Average อยู่นะ เหรียญอื่นๆอย่าง Solana นะครับ ยังอยู่ต่ำกว่าเส้น สองร้อย Daily Moving Average อยู่นะ ก็เกิดเพิ่งจะเกิด Death Cross ขึ้นด้วยนะตัว Solana ในช่วงวันที่ สอง เดือนมีนาคมนะครับ ตอนนี้ก็ยัง อยู่เหนือนะเส้น ห้าสิบ Daily Moving Average อยู่นะครับ Cardano เองอยู่ที่ประมาณ หกสิบสาม เซนนะยังอยู่ยังอยู่ที่แนวรับตรงนี้อยู่นะครับวันนี้ขึ้นมาประมาณสัก สองจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคนั่นเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับที่อยากจะมาแชร์เพื่อนนะครับลองมาดู ตัว Bitcoin Spot อี ที เอฟ กันบ้างนะว่ามีการ Info ไหลเข้าออกเป็นยังไงบ้างนะครับ Bitcoin Spot อี ที เอฟ ในช่วงสองวันที่ผ่านมานั้นเนี่ยมี Info ไหลเข้ามานะครับ ติดต่อกันนะสองวันส่วน Ethereum เองนั้นเนี่ย ก็ ยังมี Info ไหลออกอยู่นะจากกองทุน Ethereum Spot อี ที เอฟ นะครับ โอเคนะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะเพื่อที่ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในโลกของคริปโตและ Macroeconomic ที่อัดเต็มน้ำแน่นๆแบบนี้ทุกวันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ